สวัสดีทุกคน วันนี้เรามีขนมอันนี้มา เป็นขนมเกาหลี นี่ อันนี้เป็นขนมรสเผ็ดนะ แต่เนี้ยเผ็ดคูณสอง เรามาชิมกันเลยดีกว่าว่าอันไหนมันจะไหวแล้วเราจะไหวหรือเปล่า ใครเคยกินเปล่า มาเริ่มกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เสียเวลา อันนี้นะ เริ่มอันนี้ก่อนนะ นี่ให้ดูข้างใน โว้วเป็นเหมือนขนมข้าวเกรียบ เอส บี อ๋อไม่เห็นนะ เดี๋ยวก้มลงให้ อันนี้ เห็นปะโอเค โอ้ มันอันเล็กๆนะ อันนี้รสเผ็ดธรรมดา มันออกหวานหน่อยอ่ะ นะ อันนี้คืออันนี้ อันนี้คือออกหวานหน่อย อืม ก็อร่อยนะ ออกเหมือนคล้ายแบบปลาหมึกหวานๆ เคยเห็นปะที่บ้านเราที่มันแบบ ที่เป็นคล้ายๆเนื้อปลาหมึก มีคนแอบ แอบขึ้นมา อืม เริ่มเผ็ดที่คอแล้ว อืม เริ่มเผ็ดที่คอ อืม มันก็ไม่ถึงว่าเผ็ดมาก อร่อย เรามาดูเผ็ดคูณสองดีกว่า คูณสองสไปซี่ ไว้คนละฝั่งนะ กินไหมขุนเขาแอบมองอ่ะ เทรวมกันเลย แบ่งครึ่งไว้ หน้าตาเหมือนกัน แต่เรื่องความเผ็ด อืม อืม เผ็ดกว่าจริง เผ็ด เผ็ดแบบแสบลิ้นเลยอะ เผ็ดแสบลิ้นอันเนี้ย เด็กๆอ่ะ กินเผ็ดธรรมดาได้ ถ้าคนโตขึ้นมาหน่อยอ่ะ อาจจะชอบแบบนี้ อืม เผ็ดกำลังดีแต่ไม่ได้ถึงกับเผ็ดมากนะ แต่ถ้าเกิดกินหมดนี่ก็ไม่แน่ <laughs> อืม ดีนะ แต่มันออกจะแบบ แสบที่ปลายลิ้น ลงคอนิดนึง อร่อย ส่วนตัวชอบอันเนี้ย เดี๋ยวผิดฝั่ง แน่ ไปแล้วจ้าเดี๋ยวจะหาขนมอะไรมาชิมให้ดูอีกนะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันนะคะบ๊ายบายจ้า มามามา เมื่อกี้ทำคลิปลง YouTube ไปแล้ว คลิปเต้นอยู่ใน YouTube นะจ๊ะ นี่ อันนี้ ขนมเผ็ดเกาหลี อันนี้คูณสองที่ฝั่งนี้ นี่อันนี้คูณสอง สังเกต ปากแดงลิ้นแดงคือกินไปแล้วไงเมื่อกี้ <laughs> เผ็ดอยู่ อันนี้คือธรรมดานะจ๊ะ เอาเผ็ดคูณสองอยู่ฝั่งนี้เนี่ย คือนางเผ็ดพอสมควรเหมือนกันนะ ทำให้แสบปากแสบลิ้นได้เลย ส่วนอันเนี้ย ขนมเผ็ดธรรมดาเด็กๆกินได้ กินไปเกือบสิบชิ้นอะถึงจะรู้สึกเผ็ด อยู่ฝั่งนี้ อร่อย เอาขนมมายั่วแหละ ฝากกดติดตามด้วยนะ ฝากกดหัวใจให้ด้วย รักนะ จุ๊บจุ๊บ <laughs> นะ ใครเคยกินนะมั่ง เคยกินเปล่า เคยเห็นหรือเปล่า คอมเมนต์บอกกันได้นะ จะให้ขนมอะไรมาอีก บอกเลย มามามา เมื่อกี้ทำคลิปลง YouTube ไปแล้ว คลิปเต้นอยู่ใน YouTube นะจ๊ะ นี่ อันนี้ ขนมเผ็ดเกาหลี อันนี้คูณสองที่ฝั่งนี้ นี่อันนี้คูณสอง สังเกต ปากแดงลิ้นแดงคือกินไปแล้วไงเมื่อกี้ <laughs> เผ็ดอยู่ อันนี้คือธรรมดานะจ๊ะ เอาเผ็ดคูณสองอยู่ฝั่งนี้เนี่ย คือนางเผ็ดพอสมควรเหมือนกันนะ ทำให้แสบปากแสบลิ้นได้เลย ส่วนอันเนี้ย ขนมเผ็ดธรรมดาเด็กๆกินได้ กินไปเกือบสิบชิ้นอะถึงจะรู้สึกเผ็ด อยู่ฝั่งนี้ อร่อย เอาขนมมายั่วแหละ ฝากกดติดตามด้วยนะ ฝากกดหัวใจให้ด้วย รักนะ จุ๊บจุ๊บ <laughs> นะ ใครเคยกินนะมั่ง เคยกินเปล่า เคยเห็นหรือเปล่า คอมเมนต์บอกกันได้นะ จะให้ขนมอะไรมาอีก บอกเลย